พี่พี่ทำอะไรอ่ะพี่
เซ็นรถอยู่ครับผม
โห เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่
อะไรวะ
นี่
นี่คืออะไร
เครื่องเป่าลม
แรงปะ
เฮ้ย ลองดูดิ ไม่ธรรมดา ดูดูโอ้โหเจ๊เจ๊ไม่ธรรมดา เช็ดทำไมอยู่ตั้งนาน
ฮะ
มึงก็ปิดเครื่องคุยกับกูก่อน
เออ
เช็ดทำไมอยู่ตั้งนาน
ก็ไม่รู้ว่ามีตัวนี้
เออ
มันของอะไรวะดีวะ
มาสรู้ครับ
สั่งได้ที่ไหน
กดนาฬิกาเลย
ส่วนในตะกร้า TikTok ช่องแดด dlogtech กันนะ
เออสองพันกว่าบาทนะครับ มึงก็ให้กูพูดก่อน โอ้โห
ของมันดีกูรีบใช้
ใครสนใจนะครับ อยากเขาเรียกอะไรอะล้างรถเสร็จไม่มีปั๊มลมนะครับ ถ้าเป็นปั๊มลมเนี่ย ปั๊มลมตัวเท่าไหร่
ตัวถ้าดีๆก็สี่ห้าพัน
อ่า ต่ำๆก็ต้องมีสี่ห้าพันสายลมอีกนะครับ เสียบไฟอีกนู่นนี่นั่น ไอ้นี่สองพันกว่าบาทนะครับ ได้ลมแรงๆแบบนี้ไปเป่า เป่าดิ เออ ไม่ต้องเช็ดให้มันเมื่อยมือนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ กดตะกร้ากันได้เลย